สวัสดีค่ะ พบกับช่องเจกซี่หน้าใหญ่สวีเดนนะคะ วันนี้ลุงจะพาไปเดินห้างไกลมากนะคะ แล้วก่อนที่จะไปลุงบอกว่าขอกินพิซซ่าก่อนนะคะ เนี่ยเดี๋ยวไปร้านพิซซ่ากันค่ะ นะ วันนี้อารมณ์ดีนะคะ จะพาไปเดินห้างที่ไกลมากของมันถูก แกบอกอย่างนี้ เจกซี่ยังไม่เคยไปนะคะ เอฟ ซี รอติดตามชมช่องเจกซี่หน้าใหญ่สวีเดนด้วยนะคะ ว่าจะเป็นห้างอะไรนะ มากินพิซซ่าครับ ดูพิซซ่าพิซซ่า นี่นี่นี่กุ้ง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  เนี่ยเด็กกุ้ง ขับรถมาตั้งสี่สิบนาทีนะเนี่ยก็มันต้องตามไปดูว่ามันถูกหรือมันแพงแกว่าทำไมถึงมาไกลขนาดนี้ ขับรถมาตั้งไกลนะสี่สิบนาทีจากเมืองนะไปไปดูกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันอยู่ในนอกเมืองหน่อยแล้วเนี่ย แต่ทำไมมาไกลจัง นะเป็นห้างอะไรต้องเข้าไปดูนะคะ เจกซี่ไม่รู้ นะ แต่วันวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะคะมีแดด โอ้ มีสิงโตด้วย เออดูสิ ห้างอะไรไม่รู้เจกซี่สีห้างนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ เข้ามาข้างใน โอ้ดูสิ มีม้าด้วย ดูสิ สวยมากตกแต่งในร้านนะคะ สสวยมากเลยนะคะ ที่สวีเดนนะคะ อ๋อ มันเป็นศูนย์รวมขายของถูกนะคะ ทุกคนดูสิ โอ้ มีน้ำหอมด้วย เออ ดูสิ เป็นเหมือนห้าง ใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนขายของเหมือนพวกเออที่ประเทศไทยก็เหมือนพวกโกดังของสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
Blemish primer.
โอ้
Is it Blemish?
ได้น้ำหอมขวดหนึ่งแล้วทุกคน <laughs> อันนี้คืออะไร โอ้บีบี
Le- Blemish.
อ๋อเขาซื้อซื้อให้เหรอ
I don't know.
ดีแถววะหาม
Not big.
ดูสิ ทุกคนมันเป็นคลังสินค้ามันใหญ่มากเลยทุกคนเข้ามาข้างในนะคะ เดี๋ยวเจ๊กซี่จะได้อะไรบ้าง ถ้าบ้านเราก็เหมือนอะไรวะ คลังสินค้าเนาะทุกคนเนาะดูสิคะ มากับเจ๊กซี่นะวันนี้ เจ๊กซี่พาเที่ยวนะคะ วันนี้ โอ้ ดูสิคะ ดูสิคะ ดูสิคะโอ้ใหญ่มากเลยทุกคนนี่มากับเจ๊กซี่นะคะ วันนี้เจ๊กซี่พามาเที่ยวช้อปปิ้งห้าง ห้างใหญ่นะคะ เป็นเหมือนศูนย์รวมสินค้า สต็อกสินค้าใหญ่ ๆ เลยนะคะ มันถูกนะคะ มันถูกนะ บ้านเราก็คล้ายๆโรงเกลือหรือเปล่า <laughs> เจ๊กซี่ไม่แน่ใจนะคะ ดูสิคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเจ๊กซี่ได้อะไรมั่งได้น้ำหอมแล้วนะคะ ขวดหนึ่ง <laughs> ดูสิคะ ขับรถมาตั้งสี่สิบนาทีเลยนะ กว่าจะได้มาเจอห้างนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ ของสินค้าถูกด้วยนะคะ ห้างใหญ่มากเลยนะคะ โอ้เข้ามาข้างในใหญ่มากเลยนะคะ ดูดูครีมอาบน้ำสิบสองโคนนะคะ ประมาณ สามสิบสี่สิบบาท <laughs> นะคะ ดูสิคะ โอ้เจกซี่ก็พามาเที่ยวตลอดเลยนะคะ มาไกลมากเลยนะทุกคนดูดิ อันนี้เก้าโคนเองอะดูสิ ของถูกนะคะ ของถูกอะเนาะ เหมือนกับพวกอะไรวะที่ที่ประเทศไทยเราเราอะคลังสินค้าแบบว่าขายของถูกอะไรอย่างนี้เนาะเจกซี่ก็เรียกไม่ถูกนะ ว้า ดูสิคะ โอ้ที่มันลดละที่มันใหญ่ ๆ แต่มันอยู่นอกเมือง <laughs> นะ ดูสิคะทุกคน โอ้ยเนาะ ใหญ่มากเลย ใหญ่ยาวนะคะ เข้าไปข้างในนนอีกนะคะ เข้ามาโซนนี้ของโซนเสื้อผ้านะคะ ทุกคน ดูดิ ของ gift shop โอ้ของเยอะมากเลยทุกคน โอ้ใหญ่มากเจกซี่ก็ <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ถ้าบ้านเราก็เหมือนว่ารับสินค้ามาขายถูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าบ้านเราเนาะเป็นห้างอะ บ้านเราขายอะไรประมาณยี่สิบบาท ที่นี่สิบโคนประมาณสามสิบบาท <laughs> ดูสิ สิบโคนสามสิบบาทนะตรงเนี้ย นะ ทุกอย่างยี่สิบอะบ้านเราขายอย่างนี้นะคะ ดูสิ <laughs> ดู <laughs> ลุงเจอไฟที่อยากได้แล้วเอาไปใส่ Little House ดูสิคะดูโอ้บอกถูกหรือเปล่าคะฉันไม่รู้ ติดตามเจกซี่กับลุงแตงโมด้วยนะคะ วันนี้พามาเดินห้างไกลมากออกมาจากนอกเมืองเลยนะคะ ทุกคน โอ้ยมานอกเมืองเลย เหมือนพวกเป็นเหมือนพวกห้าง store สต็อกสินค้าแล้วเอามาขายของถูกอะไรเหมือนประเทศไทยเราอะเนาะเหมือนกันละค่ะ ที่นี่ก็เหมือนกันนะ แต่เจกซี่เรียกไม่ถูกว่าอะไรก็ไม่รู้ชื่อมัน ลุงก็บอกอยู่เจกซี่ก็จำไม่ได้ <laughs> นะคะ ติดตามลุงกับเจกซี่ด้วยนะคะ ดูสิคะพามาเดินช้อปปิ้งอีกแล้ว แต่ช้อปปิ้งนอกเมืองนะคะช้อปปิ้งนอกเมืองไกลมากเลย สี่สิบ นาทีขับรถมานะคะ เป็นเหมือน store สินค้า ขอขายของถูกโรงเกลือหรือ <laughs> หรือเปล่า ที่ Helsingborg สวีเดนนะเจคซี่พามาเดินช้อปปิ้งนะคะ วันนี้นะคะ มาช้อปมาช้อปปิ้งกับเจคซี่หน้าใหญ่สวีเดนนะคะ วันนี้ดูสิว้าวเดี๋ยวตามไปดูกันว่ามีอะไรมั่งนะ มีครบทุกอย่างเลยเหมือนประเทศไทยแหละค่ะนะเขาบอกว่ามันถูกมันถูกขาย ยี่สิบ บาทของประเทศไทยเขาขาย สามสิบ สี่สิบ <laughs> ทุกคนดูดิดูดิดูดิโอ้ยเขาทำไว้ในนั้นดูดิ ยืนอยู่ในนี้มันร้องทำเสียงมันร้องเลยทุกคนเออ โอ้ยดูดิ เบอร์สุนัขสุนัขจิ้งจอกเหรอทุกคน ดูมันร้องด้วยดูดิเขาตกแต่งไว้นะดูดิ โอ้ย ดูสิคะ อ่ามันหอนด้วยทุกคนมันหอน บู ดูน่ากลัวไหมเด็กน่ากลัวไหม มาห้างมาห้างนะสิมันหอนมันหอน โอ้ยโซนนี้น่ากลัวแล้วทุกคนโซนนี้ ฮาโลวีนอะเนาะเขาจัดแต่งฮาโลวีนไว้นะโซนนี้ ลุงใส่หน้ากากมาแจ้งเจ๊กะซี่เมื่อกี้ลุงใส่หน้ากากมาแจ้งเจ๊กะซี่ทุกคน ดูตลกตลกลุงรูดี้ใส่หน้ากากเด็กๆยืนมองเต็มเลยทุกคน มายืนมองเออลุงรูดี้ใส่หน้ากากมาแจ้งเจ๊กะซี่เมื่อกี้ อ่ะ you look ดิ you test test again <laughs> เออ โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวลุงลุงจะแกล้งเจ๊กะซี่ดูดิ มีคนไทยด้วยทุกคนกำลังโทรศัพท์ดูดิโอ้ ดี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  โอ้ดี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  ดูใส่หน้ากากมาแข่งเจ๊กะซี่ดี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  ไหนลุกได้ไหมพี่ โอ้ อันนี้โซนกระเป๋านะคะรองเท้าดูสิ เหมือนประเทศไทยเหรอคะน่าจะรับมาจากประเทศไทยหรือเปล่า <laughs> ใครไม่รู้หรือว่ามาจากประเทศจีน <laughs> ดูสิ กระเป๋าใบนี้ต้องสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าโคนนะเป็นพันกว่าบาทเลยนะทุกคนเนี่ยดูสิไม่ได้แพงไม่ได้ถูกถูกนะนะแพงเหมือนกันนะ <laughs> นะคะรองเท้าก็แพง นะ ของถูกก็มีของแพงก็มีปนกันเหมือนประเทศไทยแล้วกันดูดิรองเท้าโคตรแพงดูสิสามร้อยกว่าโคนอ่ะ อืมเป็นพันกว่าบาทอ่ะคู่เดียว ลุงบอกว่าถูกที่สุดใน Helsingborg แล้วห้างนี้ ขายของถูกที่สุดใน Helsingborg แล้วนะคะ ลุงแกก็เลยพาขับรถมาตั้งสี่สิบนาทีนะมาจากในเมืองอ่ะเพราะลุงแกอยู่ในเมือง Helsingborg นะคะ ทุกคนโอ้ มาติดตามเจกัสซี่ด้วยนะคะหน้าใหญ่สวีเดนกับลุงแตงโม นะ โอ้เย็ดแกบอกว่ากระเป๋านี้ดีนะเอาไปประเทศไทยดูดิ จากเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าโคนนะทุกคนเหลือร้อยเก้าสิบเก้าดูสิใบนี้ดูดิ อุ้ยเนาะ คล้ายๆช็อปอะไร ที่ขายของถูกที่ห้างประเทศไทยเราเนาะที่เขาเอามาลดราคานะ เขาบอกลุงบอกว่าห้างนี้ถูกที่สุดแล้วใน Helsingborg นะลุงบอก <laughs> นะ มาโอ้ได้มาดูนะคะ เอฟ ซี ได้มาเห็นได้มาชมนะห้างต่างประเทศนะคะเจกซี่ก็พาชมนะคะ พรมลายน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ โอ้พรมนะเนี่ยเนาะปูนั่งอะ่ะ ดูสิ ดูสิคะมีแต่สวยๆเนาะโอ้ ร้อยสิบเก้าโคน อันนี้เกือบพันกว่าโคนนะ อันหนึ่งโอ้ยแพงเหมือนกันนะ แกก็บอกว่าถูกๆ แต่ส่วนเราอะแพง <laughs> นะคะทุกคน ดูดิที่บ้านเรา อันนี้ประมาณขายยี่สิบบาทใช่ไหมอันเนี้ยทุกอย่าง อันนี้สิบเก้าโคนยี่สิบโคนประมาณห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบาทนะคะทุกคน โอ้ยดูดิจัดได้น่ารักมากเลยดูดิดูดิ มีหมีอ่ะหมี หมีหมี หมีใหญ่ด้วย โอ้ยมีนกด้วยมีนกด้วยดูสิคะทุกคนที่ห้างนะเนี่ย ดูดิ จัดได้น่ารักมากเลยทุกคนดูดิลุง หมีหมีหมีใหญ่หมีใหญ่ <laughs> ลุงบอกว่าจะซื้อพระไปไว้ที่บ้านให้รู้ว่าเป็น บ้านของคนไทยแกบอก <laughs> แกบอกแล้วแต่แล้วแต่แต่ฉันไม่ค่อยถัด ดูดิ ดูดิแกบอกแกอยากได้อย่างเงี้ยไปไว้ที่บ้านแกไหม โอ้ย อยากเมียไทยเนาะเมียไทยก็อยากได้แต่ของไทย <laughs> ไปดูแล้วไปดูแล้วไปดูแล้วดูดิ ให้รู้ว่าได้เมียไทยแล้วมั้งธงชาติกันเบลเลอร์เบล่าเลยธงชาติไทย <laughs> ติดบ้านนะ <laughs> น่ารักเนาะ ลุงน่ารักมาก ช็อกโกแลตถุงเบลเลอร์เลยสี่สิบสี่โคนโอ้ดูสิ ดูดิเยอะมากเลยทุกคน เอ้สวยงาม ดูดิโซนขนมทั้งนั้นเลยอันเนี้ยโอ้อยากได้แท้เนาะอยากได้แท้เนาะคอยอยากได้ไปฝากลูกฝากหลานคอยแท้เนาะเนาะ <laughs> เนาะอยากมีเงินเด้ยังไม่ได้ทำงานค่ะ ดูดิ อันนี้เท่าไหร่สี่สิบหกสี่สิบหกโคนว้าดหรือสี่สิบหกโคนเหรอ อ๋อ บ้านเราสองสามร้อยบาท ดูสิที่ที่นี่ก็ขายแพงเหมือนกันอยู่นะสิบสิบสองเหรออันนี้ ดูสิคะช็อกโกแลตเยอะมากเลยเดี๋ยวนี้ราคา สามอันยี่สิบโคนอะไรเนี่ยสามอันยี่สิบโคนประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทค่ะสามอันนะคะ โอ้เยอะมาก ดูสิ ดูสิ ลุงกำลังจ่ายตังค์อยู่นะคะทุกคน ดูสิโอ้ก็จัดงานฮาโลวีนหรือเปล่าไม่แน่ใจใกล้จะถึงแล้วเนาะ ห้างก็เลยจัดไว้ มีเสียงมีเสียงมีเสียงหมาหอนด้วย <laughs> นะเราจัดไว้ดูสิสวยงามมากเลยนะคะ ห้างนี้เป็นห้างขายที่ของถูก ที่ Helsingborg เลยนะคะ ดูดิมีภูเขาด้วยทุกคนดูสิโอ้ภูเขาภูเขาสวยมากเลยดิโอ้ทุ่ง โอ้ย ดูดิสวยไหม
Ja, ja.